สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แล้วก็สวัสดีสมาชิกชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มาเล่นรถแมคโครบังคับนะครับ ก็ ทำงานขุดสระน้ำนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ขุดสระน้ำโดยรถแมคโครบังคับนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็จัดไปนะครับว่าผมจะทำสำเร็จไหมครับ ว่าการขุดสระน้ำของผมโดยรถแมคโครบังคับนี้จะออกมาในส่วนของรูปแบบไหนนะครับ ก็นั่งเล่นเพลินๆยามว่างนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่มีใจรักรถแมคโครแคตเตอร์ปิลล่านะครับ ก็ผมนั่งเล่นไปด้วย ผมก็จินตนาการฟินไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็คงคงคิดว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับ ก็คงจะชอบเหมือนผมนะครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่เรารักนะครับ เราก็จะมีความสุขกับการที่เราได้เล่นนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนตัวนะครับ ผมก็นั่งเล่นแทบทุกวันนะครับ ก็บางครั้งก็ นานๆทีก็มาเล่นครั้ง แต่ถ้าผมมีเวลาว่างผมก็เล่นเกือบทุกวันเลยนะครับ ในส่วนรถแมคโครบังคับนะครับ แต่บางทีก็มีเป็นอาทิตย์ฝ่าเลยนะครับ กว่าจะได้มาเล่นนะครับ ก็จะได้มาเล่นในส่วนของวันหยุดนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็ ว่างนะครับ ผมก็เลิกงานสี่โมงเย็นนะครับ ผมก็กลับมาเล่นได้ เป็นชั่วโมงนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมเลิกงานห้าโมงเย็นปกตินะครับ ผมก็จะไม่มีเวลาเล่นนะครับ เพราะว่ามันก็มืดเร็วนั่นเองนะครับ ช่วงนี้งานน้อยนะครับ ก็เลยเล่นบ่อยนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ชมกันไปเพลินๆนะครับ สำหรับรถแมคโครบังคับนะครับ ก็ ใจรักรถแมคโครนะครับ ก็จัดไปครับผม ในส่วนนี้นะครับก็เริ่มมืดแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็มืดแล้วนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับในคลิป อี พี ต่อไปนะครับสำหรับรถแมคโครบังคับงานขุดสระนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับรถแมคโครบังคับนะครับ